พร้อมหน้าพร้อมตาฉลองวันเกิดลูก น้องวาเลนติน่าทายาทเอส กันตพงศ์ เจ้าหญิงสวยออร่าวัยสามขวบ เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักอบอุ่นดีต่อใจมากๆ สำหรับพระเอกหล่อ เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ ซึ่งล่าสุดภรรยาคนสวย คิตตี้ คริสติน่า ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว พ่อแม่และลูกสาวสุดน่ารัก น้องวาเลนติน่า เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหนูน้อยอายุครบ สาม ขวบ ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาอวยพรวันเกิด พร้อมคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจที่เห็นครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขทุกๆวัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำนะ ช่วงที่ความทรงจำหายไป คุณหมอก็บอกว่าให้พยายามเจอเพื่อนๆในอดีต เจอคนรู้จักเพื่อคุยสมองจะคิดตามและคิดได้ ตอนนี้อันดับแรกคือที่ร่างกายผมมีฝังเครื่องเอาไว้ที่หัวใจ เผื่อเกิดเหตุอะไรขึ้น เผื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาในอนาคต เครื่องนี้จะสามารถปั๊มช่วยได้ ให้ไม่มีข้อผิดพลาด สิ่งที่คุณหมอให้ทำคือการเล่นเกมฝึกสมอง เกมวางแผน ช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก เล่นแข่งกับคุณหมอคือเราแพ้ แต่พอจากนั้นเราชนะตลอด คุณหมอสนุกและออกกำลังกาย ช่วงแรกที่ฝังเครื่องเข้าไปที่หัวใจ มือผมยกได้นิดเดียว ซึ่งคุณหมอบอกว่า สาม วันแรก ซึ่งคุณหมอบอกว่า สาม วันเราก็สามารถออกกำลังกายได้แล้ว แต่ปรากฏว่าพอ สาม วัน ผมก็ยังยกแขนได้ไม่สุด จนที่กลับมายกแขนได้ใกล้เคียงเดิม พอกลับบ้านวันแรก ผมก็ฝึกมวยไทยก็ไม่เจ็บ แต่วันที่สองคือนอนเจ็บ พอเริ่มกลับมาใกล้เคียงเดิมมากๆ ก็รู้สึกอยากกลับมา ทั้งงานละคร งานพิธีกร ถ้าพอเมื่อไหร่ผมแฮปปี้มากๆ อยากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ผม ผมสัญญาจะทำอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีคลิปที่เจ้าตัวทักทายแฟนๆ ระบุว่า สวัสดีแฟนๆ ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆ ทุกท่านอีกครั้ง ต้องขอบคุณแฟนๆ ที่ส่งกำลังใจ และอวยพรให้ผมมาโดยตลอด ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้ และเป็นความสุขของเอสมากๆ ตอนอยู่โรงพยาบาลก็พยายามจะดูว่าแฟนคลับพูดอะไร หรือเซิร์ชอะไรถึงบ้าง แต่ต้องขอโทษด้วยที่มือถือผมยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็จะยังตอบ ดี เอ็ม อะไรไม่ได้เลย เพราะยังจำรหัสอะไรไม่ได้ เพราะยังมีกระทบกระเทือนกับเรื่องของความทรงจำนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆ และคิดถึงแฟนคลับทุกท่านจริงๆนะครับ